ก็ควรจะมีสวน สวนเล็กๆ สวนนี่อย่าให้เกินครึ่งไร่ครับ มากที่สุดคืออย่าให้เกิน 1 ไร่ สวนเนี่ยถ้าเกิน 1 ไร่ปุ๊บ กลายเป็นธุรกิจนะครับ
บัวเปลี่ยมของเราจ้า
ถ้าเกิน 1 ไร่ปุ๊บกลายเป็นงานขึ้นมาทันที
ทุกๆความฮักผักข้างบ้านค่ะ
ถ้าครึ่งไร่เนี่ย รดน้ำเอาบัวรดตักน้ำรดเนี่ยไม่เกิน15 นาทีต่อวัน แล้วหลังจากนั้นเราสามารถที่จะทำปุ๋ยหมักทำนั่นทำนี่ใส่ได้พอดีกับมันรดน้ำพอดีปุ๋ยหมักพอดีสวนครึ่งไร่เนี่ยสามารถสร้างรายได้มากกว่าทำนา10 ไร่ครับผมทำแค่ครึ่งไร่ ทำสวนครึ่งไร่ปลูกผักมากกว่า50 อย่าง ผมทำงานไม่ถึงวันละชั่วโมงนะครับแต่ผมสามารถมีเงินเก็บไว้ได้วันละ200 ถึง 300 บาทนั่นคือเงินฝากครับผมทำอยู่3 ปีกว่าผมได้เงิน 400,000 บาทไปซื้อที่อยู่เชียงใหม่ทุกวันนี้การออกแบบให้มีสวนให้พอดีกับแรงงานของตัวเองเนี่ยทำให้เรามีรายได้เพิ่มขึ้นและงานเราน้อยลง